Raceforged เป็นแบรนด์คุณภาพที่ผลิตล้อ Forged แท้ เป็น Forged monoblock เกรดอลูมิเนียม 6061 นะครับ BF-01 เป็นล้อลายเขากวางนะครับ เป็น 5 ก้านคู่ ตัวนี้มีความพิเศษเซาะข้างก้านไล่อากาศด้วยนะครับ ซึ่งล้อทั่วไปที่เป็นล้อ casting หรือล้อ flow forming ไม่สามารถเซาะไล่อากาศแบบนี้ได้ สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่ดรีม Racespec กับ Racespec wheel เพื่อนแท้คนรักรถนะครับวันนี้นะครับอยู่กับผมในช่วงเมายาใน 5 นาทีนะครับ แน่นอนครับอยู่ในผมในช่วงนี้ ผมก็ต้องมีสินค้าดีๆ มารีวิวนะครับมาป้ายยาเพื่อนๆเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ข้อมูลไว้ตัดสินใจนะครับเผื่อที่จะสนใจสินค้าตัวนั้นๆ ที่ผมมารีวิวกันสำหรับวันนี้ผมอยู่กับล้อ Forged Monoblock แท้นะครับแบรนด์ Raceforged ครับผมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆสาระดีให้เพื่อนที่รักในการแต่งรถได้รับชมกันนะฮะโอเค ไม่เสียเวลาไปดูกันครับ สำหรับล้อตัวนี้นะฮะ เป็นลายใหม่ล่าสุดจากค่าย Raceforged นะครับ Raceforged เป็นแบรนด์คุณภาพที่ผลิตล้อ Forged แท้ เป็น Forged monoblock เกรดอลูมิเนียม 6061 นะครับที่เอามาผลิตล้อแม็กให้ได้คุณภาพสูง มีน้ำหนักที่เบา แล้วก็แข็งแรง balance ล้อดีที่สุดนะครับสำหรับตัวนี้ผมบอกเลยว่าสาวกนะฮะล้อที่เป็นสไตล์เขากวางไม่พลาดอย่างยิ่งสำหรับล้อรุ่น BF-01 นะครับ BF-01 เป็นล้อลายเขากวางนะครับเป็น 5 ก้านคู่ ตัวนี้มีความพิเศษตรงไหนรู้ไหมฮะ นี่ครับเซาะข้างก้านไล่อากาศด้วยนะครับ ซึ่งล้อทั่วไปที่เป็นล้อ casting หรือล้อ flow forming ไม่สามารถทำ ลักษณะการเซาะไล่อากาศแบบนี้ได้ เพราะว่ามีผลต่อความแข็งแรง แต่ถ้าเป็นล้อ Forged แท้ๆ จะไม่มีปัญหาอะไรเลย โชว์เทคโนโลยีการผลิตได้อย่างเต็มที่เพื่อนๆที่ต้องการล้อที่มีน้ำหนักเบานะครับแข็งแรงชอบลักษณะลายเขากวาง มีการโชว์ลูกเล่นแบบนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะฮะน่าสนใจมากๆ ที่มีจำหน่ายอยู่เลยก็คือขอบ 20 นิ้ว ขนาดหน้า 9 นิ้ว หลัง 10 นิ้ว หรือใครที่อยากจะสั่งตัดตามสเปคก็สามารถสั่งตัดเลือกสเปค เลือกมิติก้านได้ตามที่คุณต้องการ ได้ตามรถที่คุณขับอยู่เลยนะฮะเพราะล้อ Forged Monoblock สั่งตัดได้ชุดต่อชุดตามสเปคที่เราเลือกได้เลยนะครับ สีที่เรานำมาโชว์เนี่ยมีอยู่ 2 สีนะครับ ด้านซ้ายผมนะฮะเป็นสีดำด้านนะครับ เป็น Satin Black นะครับส่วนทางด้านขวามือนะครับนั่นก็คือสี Diamond Black นะครับสีตัวนี้จะให้ความเรียบหรูดูวาวดูไฮโซ เพื่อนๆชอบสีไหนก็สามารถเลือกสีได้เลย ส่วนล้อลายนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกผลิตได้ตั้งแต่ขอบ 18 นิ้วถึงขอบ 20 นิ้ว ขนาด 20 นิ้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการสั่งตัดจะอยู่ที่ราคา 105,000 บาทสำหรับขอบ 19 จะอยู่ที่ 95,000 บาท แล้วก็ขอบ 18 จะอยู่ที่ 85,000 บาท ใช้เวลาสั่งตัดประมาณ 60 วันบวกลบนะครับ หรือใครที่ไม่อยากจะรอของขับรถที่เป็นรถ Benz BM 5รู112 หรือจะเป็น Alphard Vellfire Accord Camry ก็สามารถจับจองได้เลยตอนนี้มีสต็อกขอบ 20 นิ้วอยู่แล้วที่ร้านเราเลยนะครับ ก็ราคาถ้าไม่ได้สั่งตัดเอาล้อที่มีอยู่ในสต็อกในร้าน จะมีส่วนลดให้อีก 6,000 บาท นั่นก็เหลือ 99,000 บาทขนาด 20 นิ้วนะครับ ส่วน 19 เราไม่ได้มีสต็อกนะครับ เพราะฉะนั้น 19 จะต้องสั่งตัด โอเค ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วชอบล้อในลักษณะนี้ตัวนี้น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้ตามลิงก์เบอร์โทรที่ผมให้ไว้นะฮะ Line Official นะครับ ร้านเรามีให้เลือกใช้บริการทั้ง 2 สาขานะครับ แน่นอนนะครับ คลิปหน้าจะพามาป้ายยาอะไรอีก ก็อย่าลืมติดตามผมไว้เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ คิดแต่งรถคิดถึง Racespec ขอบคุณครับ
You talk to me like breeze running free, beautiful images everywhere. Yeah. You take a picture of us kissing in cars. It makes my day 10 times better. Yeah. Playing like children and love like.